สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่แหวนนะคะ กับช่อง Thai Dutch Family Fun Dries นะคะ วันนี้แม่แหวนจะพามาทำผัดเนื้อไก่ใส่ผักนะคะ เริ่มต้นโดยตั้งกระทะนะใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กับกระเทียมนะคะ ผัดให้สุกประมาณสัก 70-80% นะคะ ยังไม่ต้องสุกมากนะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็ใส่ ผักตามลงไปนะคะ ผักตามชอบเลยนะคะ แม่แหวนเลือกใช้วันนี้นะคะ เป็นแครอทชาปิยองนะคะ แล้วก็บรอกโคลีนะคะ แล้วก็มีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือปาปริก้านะคะ สีแบบว่าครบเลยนะคะ ส้มเขียวแดง ส้มเขียวขาวแดงนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยซอส base นะคะ ที่แม่แหวนทำไว้นะคะ base ซอสนะคะทำให้ง่ายต่อการทำอาหารนะคะ ใครอยากรู้ว่าวิธีทำ base ซอสทำยังไงก็ตามไปดูคลิปวิธีทำการทำ base ซอสได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราผัดแล้วเราก็มาคลุก เคล้าให้เครื่องปรุงต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ แม่แหวนจะผัดผักไม่นานนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ อย่างแม่แหวนเนี่ยแม่แหวนจะชอบให้ผักมีความกรุบกรอบนะคะ แม่แหวนก็จะผัดไม่นานนะคะไม่ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ แค่นั้นเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ ทุกคนเวลาทำกับข้าวนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะทำเองอร่อยเองถูกปากนะคะ ถูกปากถูกใจเรานะคะ สามารถทำทานเองกันได้ที่บ้านนะคะแล้วแม่แหวนก็ตบท้ายนะคะ ด้วยการใส่พริกไทยดำนะคะ เติมสีสันหน่อยหนึ่งนะคะ เวลาเสิร์ฟใส่จานนะคะแม่แหวนก็จะเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไข่ต้มสักใบ แล้วก็ มีสลัดวางข้างๆนะคะ แล้วแม่แหวนก็ตกแต่งจานนะคะโรยด้วยงาขาวงาดำนะคะ เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สดสะอาดอร่อย